สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง วันนี้อยู่กับเฮียป้างนำโชคคือเก่าเด้อ วันนี้มาอยู่กับรวม3ฮานอยวันที่ 12 สิงหาคม 2565 เด้อวันนี้เป็นวันพระ บ่ได้เลย มีคนขอฮานอยกาชาดอีกแล้ว โอ้ เด่นเป็นรูดเก้าเด้อ เด่นเป็นรูดเก้า รองเป็น4เด้อ เจาะ 94 97 96 95 47 46 45 41 ตัวเน้นเด้อ เน้นเน้น 97 94บ่แม่น 41 แล้วก็96 ฟันเด้อ 97 สามตัวสามตัวได้แก่ 897 541 แล้วก็796 โอเคบ่เป็นของเฮียป้างนำโชคเด้อ เฮียป้างนำโชค สนับสนุนได้ที่ธนาคารกรุงเทพ 5214169822 โอเคบ่3ฮานอยเด้องวดนี้3ฮานอย เด่นเก้า ฟันเก้า ตามนี้เลยเด้อทุกคน แล้วเจอกันใหม่เด้อ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งนำเด้อเพื่อบ่พลาดการติดตาม ขอให้มันหมานเด้อวันนี้เฮงๆปังๆรวยๆ เดี๋ยวเจอกันใหม่